ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในกับช่อง The Frost HP นะครับ เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่2 part 2นะครับ คลิปแรกขออภัยด้วยนะครับ ที่เปิดเสียงดังเกินไปเนาะ มาคลิปนี้เราก็จะมาตี หอนะครับ เนาะผมก็ไปเล่นมาบ้างนะ ตอนนี้เลเวล10ละ โอเคเรามา สุ่ม อะไรเนี่ย และกุญแจ70อันนะครับไปสุ่มนะครับ สุ่มกล่อง โอเค ได้เขียวนะครับ มีสุ่มให้นะครับ อ๋อ มีสุ่มให้นี้ สุ่มเลยครับ ได้น้องเหมียวครับ น้องเหมียวชัตตี้ โอเค ไหนดูหน่อย มีอะไรบ้างฮะ โอ้โห มีด่าน8ด้วย โอ้ย ผมยังไปไม่ถึง ไหนโชว์นี่ดิ นี่ไอ้ด่านไอ้ในนี่นะครับ เราจะเอานี่น็อกนะครับ ราชาสีมืดน็อกนะครับ ผมตั้งชื่อให้มันนะ โอเค เริ่มเลยครับ ไปตีหอนี่ครับ เราจะเริ่มการตีหอครับ มีกุญแจ5นะครับ เริ่มเลย มันจะไม่เรียกเพื่อนไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค เราได้เริ่มสูงแล้วนะ นี่ผมได้เนียมาใหม่ โอเค เริ่มเลยครับ ก็เราก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องรอให้ไปเจออะไรกับตัวโหด ขออภัยครับ มีเพื่อนส่งทาง Facebook มา ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ใช้เวลา 13 วิในการต่อสู้นะครับ เราก็จะตีจนหมด 5 กุญแจเลยนะ อ่ะ ตีให้มันหมดไปเลย 5 กุญแจ ถ้าเวลาเหลือเราก็จะมาตี กิวมั้งครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าตีกิวได้ก็จะตีครับ ตีไม่ได้ก็จะไปตี อารีนาแทนนะ อ่ะ โอเค เสียงด้วย ขออภัยครับ มีเพื่อนส่งทางเฟซมาครับ มาเยอะแยะมากมายครับ โอเค ก็จัดการเสร็จไปอีกแล้วครับ 1 อัน มีเสียงสั่นนิดหน่อยก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราเล่นกันสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ เพราะคลิปที่แล้วยาวมากก็ เสียเปล่าครับ ต้องขออภัยในหน้าที่นี้นะครับ ที่ทำให้เสียเปล่าครับ ขออภัยจริงๆนะ จากใจเลย โอเคครับ สู้กัน เรื่อยๆนะครับ ไม่มีการหยุด จัดป้ายนี่ยอดนะครับเนียของเรา มีเพื่อนผมถามมาครับว่า ถ้าผมได้หิน awake อะไรครบแล้วจะเลือก awake ตัวไหน ผมบอกตอนนี้เลยนะครับว่าผมจะ awake เซอิน เซอินหรือว่าเชอินไม่รู้ครับเซอินนะครับเลือกเซอิน แล้วผมจะ awake เซอินนะครับ เพราะเธอนะโหดดี นะครับเซอิน skill ที่ผมเลือกเป็น skill แรกนะครับ อันนี้แหละครับที่ผมจะ awake เนาะ เราก็สู้ๆไปนะครับ ถ้าได้ เลยอะไรอีกอะ ถ้าได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าได้หิน awake เยอะๆผมก็จะมาอัปเดตอย่างเดียวนะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขออภัยอย่างยิ่งเนาะ ตอนนี้เราโจมตีไปแล้วกี่กุญแจแล้วเนี่ย แต่ละเกมก็รวดเร็วมากนะครับ 50,000 50,000ใช่ 55,000ครับ โอเค ภารกิจสำเร็จเป็นกุญแจเดียวด้วย นะ เริ่มเลยครับ 4 ดาวจัดไปครับ 4 ดาวเราไม่ดีรอครับ เผื่อได้ Seven Knights หรือไม่ก็ได้สี่จักรพรรดินะครับ สี่จักรพรรดิที่ผมอยากได้ที่สุด ผมอยากได้ไอ้นั่นอะ ไอ้อะไรอะมันไม่ได้ลิปโป้ครับ ผมอยากได้ลิปโป้มาก ผมอยากได้ลิปโป้ แล้วผมก็อยากได้อดีตสี่จักรพรรดิด้วยนะ ไอ้ที่มันใช้โซ่อะผมไม่รู้จักชื่อนะครับ อยากได้มากเลยที่มันใช้โซ่อะ มันคุ้มดี มันเท่ดี โอ้ได้เดซี่ โอเคอยู่ เดซี่ โอเคครับ ผมก็สู้หมดไปแล้ว 5 กุญแจ แล้วก็ไปตีกิวนะครับ ก็ ตีซะเลยกิวเนี่ย ตียับ ตียับ นี่เราจะใช้แบบ5แถวนะครับ ชอบนะแบบนี้5อัน ผมจะเอา คารินกับอีวานอเวกไว้ห่างกันนะครับ 1ช่อง มันเป็นสไตล์ของผมเองครับ แล้วก็ผู้หญิงไว้ใส่กับอีวาน <laughs> ทีมเรามีอีวานคนเดียวครับ เป็นผู้หญิง เนียเป็นผู้หญิงนะ เอ้ย เป็นผู้ชายดิ อีวานเป็นผู้ชายนะครับ เนียเป็นผู้หญิง มึงรู้นะเนี่ย เนียเป็นผู้หญิง เพราะทุกทีไม่สังเกตครับว่าเนียเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โอ้โห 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 เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยผมอยากลองนะ ผมอยากลองมาก อยากลองมากเลย อุ้ยย่า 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 อ่ะฮะ ตายแล้ว <laughs> ยังดูทางนี้แล้วครับ อีวาน โอ้โห มีเดนโลนด้วย ไม่เอาไม่สู้ เอาเราไม่สู้นะครับ ไม่มีตอนอ่อนเลยเหรอ ถ้ามีอะไรเกะกะก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย ทีมนี้โอเคอยู่ โอ้ยเสียดายนะครับ ตีกิวไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยอย่างสูงอย่างแรงเลยนะครับ งั้นเราไปตีนี่ครับ อารีนานะครับ ไปตีเลย อารีนา ตีสัก2รอบดีกว่า เนาะ กุญแจเราจะมี5อันแต่เราตีสัก2รอบนะครับ เพราะเราก็กลัวแพ้เหมือนกันนะครับ ก็เลย อารีนาเราจะไม่สามารถกดอะไรได้ทั้งนั้นแล้วเสียดายเลยจังเบย อารีนาผมจะจัดทีมอย่างนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะ โอเค ตอนนี้เราโดนตีรัวๆนะครับ ตอนนี้ทีมเราโดนตีรัวๆโดนตียับ ตัดยิบตียับ จัดการ ใช่ การมันก่อนเลยพวก นั่นไง โดนเข้าให้ละ นี่ไม่เอาสิ อย่างนี้ เฮ้ย เสียงอะไรอีกอะ โอ้โห แบตเหลือน้อยมากเลยนะครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ แบตเหลือน้อยก็ขออภัยอย่างสูงอย่างแรงนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตจะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับ แต่ ก็เราจะทำให้สุดฝีมือนะครับ จะพยายามนะครับ ชาร์จเข้าหรือยังอ่ะโอเคชาร์จเข้าจะยื้อได้นิดเดียวนะครับ ยื้อได้ไม่นานคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยก็ขออภัยทุกท่านเลยนะครับ เกมนี้จบด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ครับ จัดไป จัดไปเลยสิ รออะไร อ้าวตาย เฮ้ยอีวานเราตายได้ไงอ่ะ โอ้โห จี๊ดต้มเดี๋ยวเราน่องเลยครับ นอนไงเป็นกระทิงแดง ไม่เกี่ยวนะ อย่าลืมครับคารินเราฟื้นคืนชีพได้ เจ๋งปะล่ะ นั่นไงมันตอบคืนเลยอ่ะ เห็นไหม ซ่าเกินไง เอ้า ทำไมกันน่ะอยากให้คืนคืนชีพอีวานมากกว่า อยากให้คืนคืนชีพอีวานอ่ะเสียดาย เสียดายมากเลยนะ จะร้องมากเลยนะ เยี่ยมครับช็อตให้หมดครับ ช็อตตัวไหนได้บ้างช็อตแต่สักตัว <laughs> ไอ้ตบแล้วช็อตเอ้ย ไอ้ตบแล้วช็อตเว้ย ช็อตอีกตัวไหมไอ้ช็อตหมดเลย ขออภัยในคำหยาบนะครับ แต่มันดีใจครับช็อตหมด ช็อตหมดเลยอ่ะดีมากเลย ดีมากเลย จัดการให้ตายไปข้างเลย ใส่คือมันตายนะครับ ต่อไปก็ใส่ แย่แล้วเอาเวกแล้วโอ้ยสีดำด้วย อ่ะแบตเหลือ2เฮ้ยแปลว่าแบตขึ้น ขออภัยถ้ามีแบตมาบังนะครับเพราะเราไม่สามารถปิดได้นะครับ นี่เราสามารถจัดการเอาเวกได้ เฮ้ย มีจิตใจดีเอ้ยไม่ใช่ รู้สึกดี แต่ตอนนี้เรามี2เอาใช้ไม่เข้าแล้วครับ ขอให้ทุกท่านนะครับและตอนนี้ด้วยไหนลองเสียบดู เข้าหรือเปล่า แบตผมเหลือน้อยเหรอเนี่ย ไม่จริงจริง กดดูครับพยายามกดท่านี้ให้มากที่สุดแต่เราก็ชนะแล้วนะ โอเคชนะแล้วสุดยอดมากเลยครับ โดยการที่อีวานหัวหน้าทีมเราตายนะครับอีวาน <laughs> ไม่คุ้มเลยอีวาน นะครับแล้วก็ขอจบภาพไปด้วยภาพนี้นะครับ The Family ขอขอบคุณที่เข้ารับชมในช่องของผมครับ The Frost HP Thailand ถ้าชอบแล้วก็ผมขอ ขอบคุณมากและดีใจด้วยที่ชอบในคลิปผมนะครับขอขอบคุณครับ